นี่คือวิธีการกอกงอ้อยนะครับบางคนนี่กลับว่าสิเฮ็ยวยังไงเอาสมุนไพรใส่ในขวดนี่นะครับใส่น้ำขยวแล้วก็มากอกปากนะครับเข้ากอกบริเวณนี่ครับจับน่องปากแล้วก็กอกเขาไปกับพุ่งแก้มนี่ครับนะครับมากรกระติกเกินกินเลยครับสวัสดีครับพี่น้องมือหนีมาพอกับปลาโกนะครับน้อครับพี่น้องตอนหนีห้องอยู่ในภาวะโรคระบาดของง่วนนะครับพี่น้องเกษตรกรทุกคนก็เป็นกังวลใจนะครับ บางคนก็นอนมาลับโทรมาปรึกษาปลาโกว่าปลาโกเฮ็ดตังไหนข้อกหัวปลาโกน่ะเฮ็ดตังไหนซึ่งปลาโกกันี้โลกนี้บ่บ่พุ้มเมื่อันครับล้มปีสกินนี่ปลาโกกัได้รับผลกระทบพืองกันนะครับเป็นที่กันครับปลาโกบางงัวปลาโกนี่เกือบยี่สิบตัวกระติด un, ติดโลกนี่เกือบทุกตัวเลยครับแทบทุกตัวแต Dun ่ว er ่าปลาโกเฮ็ดวิธีใดก็อยากแชร์ความรู้นี่ให้พี่น้องได้หูวว่าปลาโกรักษาแบบใดเนาะครับมันจังหายจากโรคนี้นะครับโรคโรคล้มปีสกินเนี่ยเพราะว่ามันกับไ่มียารักษานะครับ ทุกคนก็ดินร่นเพื่อที่ซอยเหลือตัวเองนะครับเนาะซึ่งเป็นพงนี่นะครับเอามากรอกใส่ขวดซอนนึงนะครับง้วนหน่อยนี่ง้วนหน่อยนี่หน่อยใส่ซอนนึงนะครับกรอกเข้าไปนะครับกระเฮียรนี่นะครับหาหาเขาหากล้วยหายังกระดนะครับอ่านะกรอกเข้าไปนนี้แล้วก็เอาน้านี่ใส่ลงไปน้าจังหน่อยนะครับหน่อยๆครับเมื่อหลายครับนี่เขาย่อเขาย่าให้เขากันบาดี้เขาก็ไปกรอกง้วนหน่อยเลยครับเขาย่าให้เขากันแล้วก็ ไปกรอกเลยครับัเดี๋ยวผาไปกรอกง่วงครับนี่คือวิธีการกรอกง่วงหน่อยนะครับบางคนนีกับว่าสี่เช็ดยังไงเอาสมุนไพรใส่ในขวดนี่นะครับใส่น้ำขยะแล้วก็มากรอกปากนะครับเข้ากรอกบริเวณนี่ครับจับน่องปากแล้วก็กรอกเขาไปกับพุ่งแกมเลยครับนะครับมันกกดตินกินเลยครับสำหรับง่วงหน่อยจังสี่นะครับซึ่งง่วงหน่อยตัวนี้แม่เพิ่นกับเป็นล่ำปีสกินนะครับแม่เป็นลํำปีสกินนะครับแต่ว่าน่องนี่ เกิดมือวันที่ที่แปดเดือนนี่นะครับใกล้สิพัเดือนนะครับผมกอกมานีตัง้งแต่ตั้งแต่เกิดเลยครับกอกยาสมุนไพรตั้งแต่เกิดแม่เป็นลำปีสกินนะครับ <S <S เดี๋ยวสิพ่อไปเบ่งแม่เพ่นลูกไส้เพ่นที่ผมกอกไปเมื่อก,ก,กี้แหละครับกอกยาไปกิจกินแต่แม่นี่แม่นี่ใส,ส้กล้วยให้กินเลยครับแม่นี่ใส,ส่กล้วยให้กินเลยนะครับกินจะสี่นะครับใส่กล้วยให้กินคือแม่นี่เอากล้วยให้กินเกาเอา,ายาใส่ในกล้วยน้องเขากินเลยนะครับซึ่งว่าตัวนี้ก็เป็นล่ำปีสกินแต่ว่าลูกออกมาลูกก็็บ่ดเเปนนครัี ตะกี้มิสีมีตุ้มขึ้นบริเวณข้อนี่นะครับแต่เดี๋ยวนี้อ่าตุ้มนอนกระดีกระดีขึ้นแล้วครับตกสะเก็ดแล้วครับนี่ตกสะเก็ดเป็นดำดำนะครับยุบหายไปโดยที่ไม่มีอาการไข้เลยครับนี่ครับจุดนี่ครับนี่ที่แผลห้อยแผลเป็นที่ที่เคยเป็นนะครับที่เคยเป็นเป็นโรคลำามปีสกินแล้วลูกไส้เพิ่นกะออกมากเกือบติดครับหัวตัวนี้นะครับกินมาดูแล้วครับแล้วก็กินง่ายน่องมากความครับนี่นี่ครับเนี่ย เรียกกินเลยนะครับกินสมุนไพรเลยนี่คือกินมากกว่านานี่เป็นเดือนเลยครับนี่ลนลองชินกับกับกับรสชาติสมุนไพรเลยครับกินดีครับเนี่ยแล้วก็กินทั้งสี่ชุ้มมือครับนี่นี่ซ้ำนี่แหละครับสามสี่ส่วนตอนนี้น้องดีขคือเราปากโกกันเลยให้ลดให้ลดสมุนสมุนไพรสามดีลงนะครับไม่บ่ได้กินหลายนะครับเนี่ยกินง่ายครับเนี่ยกินทั้งสี่เลยครับนี่นี่คือสมุนไพรสามดีนี่ครับกินแล้วอาการตุ่มพวงนี่กับยุบหายไปเลยครับนี่ยุบหายไป ลูกไส้กับลูกไส้ถึ่งน้อยๆตเมื่อกี้ตัวพมกวางเด็กครับกัดเดี๋ยวนี้กับว่าเป็นยังเยือกเทียครับเนาะร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นี่คืออาการการกินสมุนไพรสามดีนะครับซอยในการรักษาแผลอักเสบแผลอักเสบตุ้มนี่สิหายหายเร็วนะครับห้ตกสะเก็ดเร็วคือน้องตัวนี้ดีไปหมดเลยนะครับตะกี้ตุ้มยังต้องคว้าบนอีกขึ้นขึ้นไหลเติมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ลดลงมากเลยครับว่าเห็นเลยหายไปเลยนะครับอาการก็ดีขึ้นแล้วครับปลอดภัยแล้วนี่รักษามานี ็คือให้กินถุนไ์ไมากกว่าลวงหนาแล้ครับทุ่มือกันยังกินคือเก่วนะครับเนาะกินยังสี่แหละครับหรือว่าใส่กล้วยให้กินเลยก็ได้นะครับตีปากกันชิครับกวางเลยนะครับกวางเลยครับเนี่ยน้ำกวางหิ่นชิดนี่ทันหันทั้นนี่แหละครับซึ่งง่วตัวนี้นะครับ,นนรบแม่เพิ่นเป็นล่ำปีสกินนะครับ ลูกกะเกิดมากเพราะป็นังเพราะว่าปลาโกกับกอกซุ่มือตอนนี้มาเบิงครับแผลเป็นังในแนวแล้วนะครับอาการแผลก็คือดีขึ้นแล้วครับตกสะเก็ดแล้วนะครับเน้อแล้วลูกเป็นยังไงครับนั่นลูกคันลูกยุหันครับลูกกับปลอดไพ่เป็นะปีนังเลยนะครับเน้อเนี่ยแม่บอดนี่ครับซึ่งเป็นลำปีสกิดตอนนี้กับเ่าเป็นังครับปลอดไพ่แล้ว ตุ้มกับแผลยุบไปแล้วครับแผลยุบเลวครับเห็นตะห้อยสีเย็ดำๆจันี่ครับนี่นี่ครับตามนั้นนะครับนั่นครับนั่นลูกพันที่ที่ออกมือวันทีหกครับนะครับลูกกันยังบ่อบเป็นอย่างครับยังสบายดีแต่ก็กอกศูนไพ่สมือนะครับเด้อนี่คือสมุนไพรสามดีที่ปาโกแนะนำพี่น้องให้ให้ให้เอาไปบําบัดซอยในการรักษาแผลอักเสบนะครับสำหรับ อ่าหัวที่เป็นนี่ปลากัวกระฉีดยาน้าถูกโตนะครับแต่ว่าฉีดฉีดเทียเดียวหมอเปนฉีดในสองเข็มเท่านั้นครับหลังจากนั้นก็กินสมุนไพรมาเรื่อยๆอาการกับเป็นในี่ยเลยครับคืออแผลแห้งไปลูกเกิดแมาก,กับว่าเป็นอย่างนะครับลูกกับว่าติดติดน้ำเม่น,นะครับปลากกับมีสมุนไพรตัวหนึง่งซึ่งสมุนไพรตัวนี้สามารถกินเพื่อยับยั้งอาการอักเสบของโรคนะครับของ ของของโรคต่างๆก็เช่นเป็นแผลสีน้องพกน,นะครับอาการอักเสบทั่วไปนะครับซึ่งประกอบด้วยตัวยาอีกอย่างนี้นะครับกับมีสารสกัดจากขมิ้นชัน<ม>สารสกัดจากบอระเพ็ดและสารสกัดจากฝาทลายโจรและสารสกัดจากข้าวเหนือและข้าวใต้นะครับมีหาเช่นนี้นะครับร่วมกันนะครับอยู่ในกล่องนี้นครับกระปุกนี่อ่า่กิโลกร,รัมนะครับสามารถให้งัวเเฮาท,ที่เป็นโรคลําปีสกินกินได้เพื่อรักษาอาการอักเสบ แผลสีนองนะครับก็คือกินเลยตัวที่เป็นโรคบางคนก็ทรมาถานปากว่ากินยังไงง้วทองกินได้บอง้วทองก็กินได้ครับเป็นยาบำรุงร่างกายง้วทองก็กินได้ง้วน่อยก็กินได้วิธีการกินนั่นแหะผสมอาหารแห่งง้วกินเลยครับหรือถ้าหากง้วบ่าอยากกินอาหารกับวยใส่ยังคือปลาโกเห็ดในเบื้องนั่นแหละครับส่แล้วกินได้เลยเพื่อรักษาอาการอักเสบทั่วไปนี่แหละครับเนาะ แกอาการอักเสบแกอาการง้อสัตว์ที่ป่วยนี่แหละครับกินได้สัตว์ที่ป่วยกินได้ง้อท้องกินได้ง้อที่อ่าน้อยก็กินได้นะครับขันวิธีการกินกับใส่อาหารกินคือปลาโกบอกนั่นแหละครับขันง้วหน้อยเทียดยังไงบูร้อนขนก็ถามว่าง้วหน้อยกินได้บ่เฮ็ดยังไงไมนยังสิกินกับห้อกับใส่น้ำอ่ากรอกเลยครับขันผู้ใดสนใจสมุนไพรตัวนี้นะครับปลาโกกะติดต่อปลาโกมาได้ครับโทรศัพท์ศูนย์แปดสามหนึ่งสี่ห้าสี่เก้าสองสามหรือทักมาทางเปียดปลาโกเกษตรฟาร์มได้นะครับเด้อนะครับ